เอ้ย mark ตรงนั้นเหรอไม่งั้นเหรอไม่ไป
อุ๊ย เฮ้ยสุดยอดเลยอะสวยว่ะพระอาทิตย์กำลัง
mark ตรงนี้
ไหนเอ่ย
ตก
เอาดิ ผมหักตรงนี้
เอานั่นเหรอ
พระอาทิตย์กำลังตก
อ่า
ไปละงั้นนะ
หารถ กด เอฟ สอง ทีก็น่าจะถึง
ใช่ กด เอฟ สองทีถึงแน่
แล้วทำไม warp จังอะ
ถามจริงว่าแต่
warp warp ปุ๊บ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 
สีเหลืองนี่ใครวะเชานี่หว่าเออชาววะบุบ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 เลย
ฮะ
warp warp
เอาแล
เปิด warp พี่ชอบเปิด
้ว
warp แล้วเดี๋ยวดี
อ่ะเดี๋ยวหาเรือไหม อุ๊ยเรือข้างล่างพอดีเลย
เนี่ย ผม ใช่ผมผมเจอแล้ว
กูไป
ผมเจอรอเรือเครื่องยนต์แล้ว
รอเรืออดทน
ใช่ ยุคนี้ใครจะมานั่งพายอยู่
ใช่
เฮ้ยจุ๊บเข้าเรือหวัดดี
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ
นี่ผม
เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นดูแม่งดิดูแม่งดิวิ่งขึ้นไปอ่ะเห็นปะ
ฮะ เดี๋ยวดิ เบอร์สี่เบอร์สี่
เออ
เบอร์สี่เร็วๆดิเบอร์สี่
เสียแล้ว ชักช้ามึงไล่ไปนั่งเบาะหลังซิเดี๋ยว ขึ้นมา
เราลงตรงนี้ แล้วเราก็ไปตรงนู้น
เอ้ย
ทำไมชอบ
เราขึ้นเรือใหญ่ไปได้วงไม่น่าเกลียดเท่าไหร่
<laughs> เออเรือใหญ่ก็ได้นี่หว่า
ทำไม ทำไมช่วงนี้มันในนี่
เรือเหมือนรถไฟเปล่าวะ
อะไร
ทำไมช่วงนี้มันไอ้นี่อะชาว
ทำไมครับ
เขาให้อันเนี้ยอะไรอะเออ
เย
กูหล่นกูหล่นทำไมเนี่ย
่ <laughs> ไม่ลงน้ำ
กูตกน้ำเฉย
แล้วเอาเรือมาบังทางขึ้นด้วยนะ
<laughs> วางนก วางนก
อุ้ยใครอยากได้ เอส แอล อาร์ มั่ง
ไม่เอา
เหรอ โอ้โหไม่มีคนเล่น เอส แอล อาร์ วะงง
แล้วใครอยากได้ เอ็ม ยี่สิบสี่ บ้างถ้างั้น
<laughs>
<laughs>
ทีละเปี้ยง
อ่ะผมมาร์กไว้ให้อะ
โอเค เฮ้ยใครใครเจอท้าย เอ็ม สี่ เก็บให้หน่อยนะ
เจอแล้วอยู่ตรงนี้วิ่งมา
ไหนอะ
นี่ไงไทยรุ่นใหม่ล่าสัตว์เลย
ไหนวะ
ล่าสุด
เอาเหรอ
อยู่ตรงนู้นโอเค
มันเอาเอาไว้ยิงล่าสัตว์ไงพี่ เฮ้ย ซีโฟ เก็บอย่างเร็วเลย ที่แถวนี้สัมปทานเยอะจัง ผมย้ายสัมปทานไปฝั่งโน้นดีกว่า เฮ้ย ก่อนย้ายเก็บยาก่อน
เฮ้ยเรารีบไปเถอะฮัลโหล bro bro go go
เออ
เดี๋ยวดิของพร้อมแล้วเหรอ
ยังไม่พร้อมสักอย่างเลย
เออ
ใจเย็นๆอย่ารีบทั้งนั้น
เอ้ยเราเหลือเวลาน้อยแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่เรามี
ไม่เป็นไร อัดยารอ
เรามีเรือเรือด่วนพิเศษที่จะมารับเรา
ใช่ เราเลยมี เรามีอยู่ แค่เราไม่ต้องขับเท่านั้นเอง
ใช่ยิงไม่ระเบิดด้วยก็เทพเลย
ขึ้นยังไงเบื่อจังเลยพรุ่งนี้ต้องทำงานแล้ว
อ่า
เย้ โกเอฟทำงานวันแรก
ว้าว
หยุดมาตั้งหลายวันยังไม่ได้ไปไหนเลย
<laughs> ใช้คำว่าวันได้เหรอ
จริงเฮ้ยกระสุนน้อยไปไม่อุ่นใจมาสักห้าหกร้อยนัดถึงจะอุ่นใจ
<laughs>
ตายห่า
ชอบจริง เพราะวงแดงมันเป็นอะไรกับกูเนี่ย <laughs> มึงรักอะไรกูขนาดนั้น
วงแดงชอบ ชอบชอบเล่นกับเราวงแดงอ่ะ
ไม่ใช่กุมาร
<laughs>
ถวายน้ำแดงกูอยู่นั่นเลย
เอ้ย
ไปละไอ้เหี้ย
อืมระเบิดแรง
วงแดง
ระเบิดแรงด้วย
หาเข้าตู้ก่อนนะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูนี่หว่า
<laughs> พี่เชา
เออ
ผมจะติดซีโฟแล้วเพ่นเลยเนี่ย
อ่ะ ไอ้เลว
<laughs> อ่าผมไม่ทำก็ได้
เฮ้ยวงเอ้าไอ้นี่มา
ไป
มาแล้ว
อะไร เรือ
วงบี
เรือใหญ่มายังรอขึ้นเรือใหญ่เลยก็ได้
ไม่รู้ แต่วงแดงอยู่ในตู้ก่อน อัดยาอยู่ในตู้ก่อนตอนนี้
วงแดง
เอ้ยอย่าไปกลัวเลยพี่
โอ้โหหน้ากูเลยโอ้โหหน้ากูเลย
เกลียดอะไรกูเนี่ยวะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเรือใหญ่มาแล้วไปเรือดีกว่าเรือเรือขึ้นเรือทันไหม
ไปเลยไปเลยไปเรือ ไปเรือ ไปเรือเวฟเวฟมาเรือมาเรือ
ขึ้นเรือทันไหมขึ้นเรือทันไหมขึ้นเรือทันไหมเรือมาแล้วทุกคนขึ้นเรือ
Get on the boat ไม่ไม่ทันเดี๋ยวไปแล้วออกไปนู่น
มันจอด
ยัง ยัง
มันจอดสิบวิเดี๋ยวประมาณสิบวิหรือสิบห้าวินี่แหละ
Come come now number four
เย่รอดมาแล้วมาแล้วนี่ลาก่อนเพื่อนเบอร์สี่
เบอร์สี่อยู่อยู่ไหน โอ้โห
เราจะไม่ลืมนายใครเอา เอ็ม โฟร์ บ้างมีกระสุนเขียวด้วย
เออว่าแต่นายเป็นใคร
Number four you take the boat here นะ okay
บายไอ้ชอบกระโดดเกาะขอบเรือไม่ได้
โหวงไล่ ไล่เรือมาแบบกระชั้นชิดมากเลย
งั้นก็เก็บปืนแล้วก็อัดยาอีก
เข้าทางนี้นะ
อัดยาอีกป่องหนึ่งเพื่อเพิ่มความเร็วในการวิ่ง <laughs> มาผมจะเป็นยูเซนโบละ <laughs> ถ้าวงจะมาเร็วขนาดนี้ไปแล้วจ้าเอ้ยตกน้ำ
<laughs>
นึกว่าจะกดกระโดดไปได้
เอา เดีย
นะ
ร้อนเหรอ
ใช่ฮิสโตกพี่ โถ่เอ้ย เสียชื่อมัน
อืมปกติก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
น่ามันยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ไม่โดน
แล้วเพื่อนเรามาได้เหรอ
ได้มันมีเรืออยู่พี่
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะตายก่อนไหม
ไม่เป็นไรเฮ้ยมันเอารถมามันไม่เอาเรือมา
เออเอารถมา
รอแถวนี้ได้เดี๋ยวเพื่อนมารับ
<laughs>
หวังว่านะ
หวังว่าสักวัน
ถึงไหนแล้วผมสปอนรถรอแล้วเนี่ย ลาก่อน
ชาวมีรถ
ฮะ
วิ่งมาวิ่งมามีรถ
อ่ะผมก็ขึ้นรถละ
โอเค เจอกันมาร์คสอง
เดินมาสองแชทไป
นั่นนะบีบแตรด้วยเป็นไงล่ะ
เอ้ยตรงนี้นอกวงนี่หว่า
โอ้โห
ใช่เราปั๊มยาก่อนดิ เฮ้ยใครมียาบอกโง่ๆบ้างอ่ะยาพันอ่ะ
ไม่มีเลย
แบนเดด
ไม่มีครับ
เฮียเอ้ยไม่อยากใช้ยาใหญ่
ไอ้ผ้ามันแผลนั่นอ่ะไม่มี
ไม่อยากใช้ยาใหญ่ ไป
มีเดี๋ยวเก็บกระสุนไม่ได้เยอะ
โอ้โห
วงอย่างเหี้ยอะไรบอก
อะไรเนี่ย
<laughs> ต้องฝ่าวงแดงอีกดอกด้วย
ต้องเข้าบ้านอ่ะต้องเข้าตึกอ่ะเข้าเข้าตึก
ไปนี่ไหม ไปนี่ไหมบ้านเล็กตรงนี้ดูง่ายกว่า
ความปลอดภัยเป็นศูนย์เลยเข้าตึก
ตรงตรงตรงนั้นตรงนั้นก็น่าจะมีคนนะจะ
ใช่
ตึกก็มีสคูลก็มีมีหมดเลย
เข้า ใช่ตึกก็มี
เอาไงดี
อ่างั้นจะเข้าบ้านหรือว่า
เครื่องบินมันบินแนวนี้อ่ะหรือว่าเอาแถวนี้ก่อนไหมอ่ะ
มีขึ้นข้างบนเขาไปข้างบนเขา
มันมันมีเขาหลังเนี่ยใช่แล้วก็ส่องส่องดูตรงนี้ไป
โอเค
mark สองแล้วงั้นเจอ
โอเค
mark สอง
บักชู
เฮ้ยเพื่อนมามอไซค์เหรอ พี่เชา พี่เชาเคยเห็นมอไซค์เสียหลักป่ะพี่ โอเคเพื่อนไปก่อนเลยอืมเจ๊ทิ้งเบรกอย่างเร็วเลย หวัดดี จะให้มึงไปก่อนไปดูว่ามีใครอยู่หรือเปล่า
มีเสียง ขวามือเสียงมอไซค์
เสียงจากโรงเรียน ฮะ
เสียงมอไซค์เสียงมอไซค์ขวามือ
airdrop โอ้โห airdrop อยู่ในโรงเรียนเลย
ได้ยินเสียงเสียงว่าเสียงรถนี่หว่า
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยินครับ
ไปไหนแล้วรถไปไหนแล้วเฮ้ย มันมันบอกว่ามีศัตรูเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิง ขึ้นรถหนีเร็ว
ยิงยิงเล่าเหรอ
ยิงเรานี่แหละ โอ้ยเฮียเกือบโดน
คำคำเพื่อนเฮ้ยบีบแตรปิ้นปิ้นหน่อย
ไอ้เฮียไม่ตรงนี้ไม่มีที่ไอ้นี่นะ
มันยิงมาจากนี่ยิงมาจากหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านทางสองแปดห้า
อ๋อสองพันห้านู่นเหรอ
ใช่ เราจะเล่นกับมันสักนิดสักหน่อยก็ได้นะที่จริงอ่ะ
เดี๋ยววงเปลี่ยนละ
เอาไงเข้าทางไหน
วงเปลี่ยน
ซ้ายขวา
โอ้โห ไม่มีจุดให้แอบเลยอ่ะ
เราต้องเข้าวงนี้ถ้าจะเข้าอ่ะ
เข้าไปเลยใช่ไหม
เอ่อทิมทิมทิมฝั่งนี้เพราะว่าต้องถ้าฝั่งนู้นไม่ได้ต้องทิมฝั่งนี้
โอเค
เนี่ยต้องต้องทิมฝั่งนี้
ไปพี่เชา
แล้วก็เข้าแล้วก็เข้าบ้าน
ที่ไม่น่าทิ้ง
ฝั่งไหน
ซี โฟ ที่จริงขับเฉียวแล้วก็
ฝั่งตรงข้ามไม่เห็นคนนะฝั่งตรงข้ามไม่เห็นคนใครเข้าได้บ้าง
โอเคกำลังไปพี่
โอเคเดี๋ยวกำลังกำลังดูจากข้างนอกให้ไอ้เหี้ยดูไม่เห็นอุ้ยซ้ายมือมีเหี้ยรีบเข้าบ้าน
โอ้โหแล้วพี่ พี่เชาอย่าจอดเอาหัวรถชนไปดี
อืม หลายคัน
เสียงรถใครไหลมาเนี่ย
มีไหมในบ้านมีไหม
ไม่น่าจะมีครับ โอเค
รถอยู่ตรงไหน
บนเขาบนเขาบนเขา
เขามีเขามีคนนะ เขามีคนนะ
อ่า
เขาตรงไหนมาร์คเลย
ที่ mark ครับ mark ฟ้า
ฟ้า มาร์คฟ้า มาร์คฟ้า
ได้
มาร์ค
แล้วก็
โอเค
เหลือง
มีรถอยู่ซ้าย
เห็นแล้ว
ตรงนี้ยิงกันอยู่ทางสิบห้าครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสามร้อยเมตรหนึ่งสองสามสี่
อ่า ยิงไม่ยิง
ยิงแล้วอื้อหือกล้ามหัวไปนิดนึงโอ้ยขวามือเรามีนะ
สิบห้าใช่ไหม
อ่า
เออ
มันกำลังเรียก
ที่เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าหกสิบนี่แหละ
มันกำลังเรียกเพื่อนอยู่ ที่ตรงนี้ ต้องเผื่อย้อยหน่อยเวลายิง
มันลงมาแล้ว
โอ้มัน
เฮ้ยขวามือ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 ไม่อยู่ไหนวะได้ยินเสียงรถปะ
อ่า
อยู่ไหนวะ
โอ้ย
รถมาบะน่าจะ
ทำไมเสียงไอ้นี่ใกล้จัง
เอ๊ะทำไมเสียงรถบ้านข้ามถนนเราไปน่าจะมีรถผ่าน
เฮ้ยตรงข้ามถนนตรงข้ามถนน
ใช่ น่าจะมีรถ
ตรงหิน
มา
โอ้ยไอสัตว์ยิงติดเหล็ก
ใน ในกด โกดังมีนะโกดังนี้มีนะ
เฮ้ย
เอ้ย ต้นไม้ บอทบอทตาย บอทตาย ในนี้มีคนในนี้มีคน
เฮ้ยใครยิงมาวะ ใครยิงมาวะทุกคน
จ๋า
เข้าวง
เข้าวง
พะวง รถไหม
รถ
อ้อม อย่าผ่าน
กินยาด้วย
ยาด้วย โอเค
เราต้องไปเล่นตรงนี้ดูอะ
วงจะบีบอีกสามสิบห้าวิ ทุกคนรวมตัวที่รถ
ขึ้นรถรอแล้ว
เจ้าเต็มตัวเว้ย
เฮ้ยจอดจอ
จอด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 
ด
ลืม
อย่าเหยียบอุ้ย
โอ้ย
แค่บอกว่าอย่าเหยียบก็เหยียบทันทีสุดยอด ไม่มีผ้าพันแผลหน้าโง่ด้วย
<laughs> เฮ้ยซ้ายมือมี
แล้ว
ซ้ายมือมีรถเห็นปะ
อ่า
โอ้โหแล้ววง
เราต้องเข้าตรงข้างหน้า
ต้องเข้าไปเลยอ่ะเวฟต้องเข้าไปเลยอ่ะ ไม่รู้
ใช่ใช่
ว่าจะเล่นตรงไหน
ข้ามเขาไหม
โอ้โห
ข้าม
นั่นน่ะซ้ายมือมันเดินน่ะเล่นกันอยู่อ่ะ
โอ้โห
จะเล่นไหมแค่นั้นเอง
ไม่เล่นกับมันไม่อยากเล่นด้วย
เราต้องไปที่ปลอดภัยก่อน จะเล่นไหมถ้าเล่นก็จอดตรงนี้
ไม่ได้เล่นทางนี้ก็ไม่
ไม่เล่น
โอ้โหมีคน
ได้นี่นี่มีคนนี้
ไอ้สัตว์แล้วเราจะไปตรงไหน
เราไปอีกฟากของเขาอะไปทางขวาทางขวา
ลงบ้าน
ไปแถวเล่นเขาอีกฟากหนึ่งอะ เออเล่นด้านนี้ได้ไหม
ตรงนี้เหรอ
ใช่เล่นด้านเนี้ยด้านเนี้ยตรงนี้เล่นได้ไหมแถวเนี้ย
เดี๋ยว
เอ้ยมีคนมีคนข้างหน้าต้นไม้มีคนต้นไม้มีคน
โอเคโอเค โอ้ยใครตายวะ โอ้โหมันอยู่ทั้งแก๊งเลยด้วย
อื้อหืออืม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 
ขับเลาะขอบไปเลยพี่ขับเลาะขอบไปก่อนขับเลาะขอบไปก่อน
ไปทางไหนดีไปทางไหนดี
รออยู่
อุ้ยเราล้อ
อยู่ไหนดีเนี่ย
เอ้ยแย่แล้ว
เฮียกูไม่มีแล้ว
อัดเลยไหม
กระต๊อบกระต๊อบเล็ก
กระต๊อบเล็กไปกระต๊อบเล็กกระต๊อบเล็ก
กระต๊อบเล็กกระต๊อบกระต๊อบ จังหวะนี้แหละกระต๊อบก็เก็บไอ้เหี้ยนี้ก่อนไอ้ชมพู
อุ้ยอื้อหือ
ทำไมไม่โดนวะ
ขวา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 เช้า
เดี๋ยวหิวก่อนหิวก่อน
โอ้
ขวาเช้า
อื้อหือขวาก็ลงซ้ายก็เข้าอะไรวะเนี่ย
ดึงอยู่พี่ดึงอยู่
โอเคโอเค ที่รถเหรอ
ใช่ อยู่ตรงนู้น โอ๊ะ
โอเคใช้ยาทีนี้ เราไม่มีจุดได้ไปเลยอ่ะ มีแต่กระต๊อบโง่ๆตรงนี้แหละที่อยู่ได้อ่ะ
แป๊บนึงมีสโมกไหมอย่าเพิ่งใช้นะ
ไม่มี
ไม่มี
มีหรือเปล่า
เลย
ไม่มี โอ้ยเฮีย
โอ้ตาย
<laughs> ซ้ายขวาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอยู่นี่แหละไม่ไปไหนละ
มีสโมกเรามีพี่มีสโมก
เฮ้ยเฮ้ย
มีอีกสองลูกมีสโมกอีกสองลูก
เข้าในบ้านดีกว่า <laughs> ปิดประตูก่อน ปิดประตูปิดประตูสิวะเออปิดละ อ่าพี่เชา
โอ้ยไอสัตว์กูเกือบล่วง
เอ๊เห็นแล้วอยู่ข้างบน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อื้อหือ
ประตูประตูปล่อยดิปล่อยปล่อย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดประตู
ทุลักทุเลจัง
โอ้ย
โอ้ย โกรธอะไรกูเนี่ย
อย่าเห็นกูนะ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  โอเค เรายังอยู่ในอยู่ในวงต่อได้อีกหน่อยหนึ่ง โอเคทีนี้ยืนมองได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เอาไงดีวะ สถานการณ์สถานการณ์โคตรสิ้นหวังเลย
กูติดใครวะเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
ติดประตูพี่พี่ต้องเปิดประตูมันยังแตกไม่หมดพี่ต้องเปิดประตูก่อน
โอ้ย เปิดประตูดิ
เปิดอยู่ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว นั่นปิด มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่บนเขายอดเขา
อ๋อตรงนั้นเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
เว็บหลบหน่อยเว็บหลบหน่อยเว็บหลบหน่อย
หลบแล้วหลบแล้ว
อุ้ยเฮียโดนหัว
เว็บหลบหน่อย
หลบแล้วหลบแล้วเออเดี๋ยวขอไป ไปด้านข้างหน่อยได้ไหม
เสียงตีนใครมาวะ
เสียงตีนชาว
เขาไปกันหมดแล้วนี่ว่า
น็อกมันน็อกมันน็อก
ไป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 
โดนระเบิด
โดนไปหนึ่งนัด
โอ้โห
เย้ยขับรถมาเลยเหรอมึงอยากขับรถมาเลยเหรอ
ขับรถมาแล้ว
โอ้ย
น็อก
โอ้ย
ขับรถมาเลยพี่มันยิงผมอยู่มันอยู่ที่รถท้ายรถ อือฮือ
ยังไงก็ต้องออกอะมันไปไม่ได้อะ
ไม่นะ
พีสามหกด้วย
สู้ๆพี่
ไม่มีที่เล่น
เรียบร้อยวงบีบตาย
ไอสัตว์น็อกไปสาม
ไม่มีที่เล่น
น็อกไปสาม